โลกเปลี่ยนไปแล้ว วิกฤตการณ์จากสภาพอากาศที่แปรปรวน หายนะจากภัยธรรมชาติ สภาพอากาศที่ผกผันอย่างสุดขั้ว สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ทะเลที่แปรปรวน อุณหภูมิที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในปี พ.ศ. 2567 พบปะการังเกิดการฟอกขาวอย่างรุนแรง พวกเราชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเล โรงเรียนพลูตาหลวงวิทยา มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือปะการัง Shades of the Sea ร่มเงาใต้ทะเล ณ หาดประภาคาร แหลม Samaesarn อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จากการเก็บข้อมูลร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เห็นได้ว่าอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปะการังสูญเสียสาหร่ายซูซานเทอรี่ ทำให้ปะการังอ่อนแอและอาจนำไปสู่ความตายหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นในระยะยาว พวกเราได้ลงติดตามภาวะการฟอกขาวของปะการัง ณ หาดประภาคารแหลม Samaesarn และบันทึกผลทางกายภาพ พวกเราได้ใช้ผ้าใบซิลเวอร์โค้ทขึงบริเวณผิวน้ำเพื่อสร้างร่มเงาให้กับปะการัง แต่ปัญหาที่ผ้าใบซิลเวอร์โค้ทไม่สามารถต้านคลื่นลมทะเลได้ พวกเราจึงได้พัฒนานวัตกรรม Coral Roof โดยใช้ตาข่ายกรองแสงและท่อ PVC เพื่อสร้างหลังคาให้กับปะการัง จากการเสียหายของผ้าใบซิลเวอร์โค้ททำให้ปะการังเกิดการฟอกขาว พวกเราจึงนำปะการังที่อ่อนแอจากการฟอกขาวมาฟื้นฟู จากกราฟแสดงให้เห็นว่า Coral Roof สามารถช่วยลดปริมาณความเข้มแสงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้พวกเรามีความหวังอีกครั้ง แต่ความหวังนั้นก็อยู่กับพวกเราได้ไม่นาน เมื่อ Coral Roof ของพวกเราโดนคลื่นซัดจนเสียหาย และพวกเราก็เริ่มช่วยเหลือปะการังกันอีกครั้ง โดยการเปลี่ยนโครงสร้างจากท่อ PVC เป็นเหล็กเส้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรง แม้ว่าเราจะล้มสักกี่ครั้ง พลาดพลั้งสักกี่หน แต่ถ้ามันทำให้เราพบหนทางที่จะฟื้นฟูปะการังกลับสู่ท้องทะเลได้ เราจะทำ
คณะผู้จัดทำมีความต้องการที่จะเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของปะการังให้มากขึ้น โดยการจัดทำ shading ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือใช้ 1 แปลงปลูกต่อ 1 shading เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบของแสงที่มีความเข้มสูง ที่จะมีผลต่อปะการังทำให้ปะการังตายได้ จากการปฏิบัติงานเราได้นักเรียนแกนนำที่มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติทางทะเล สามารถขยายผลจิตสำนึกเหล่านี้สู่โรงเรียนและชุมชนได้ นอกจากนี้ นักเรียนเยาวชนเหล่านี้ยังสามารถถ่ายทอดจิตสำนึกอนุรักษ์แก่เยาวชนทั่วประเทศที่มาเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ทางทะเลโรงเรียนพลูตาหลวงวิทยาอย่างน้อยๆ 1,000 คนอีกด้วย